เอ่อคือคือผมว่า ในอนาคตเนี่ยนะฮะวิศวกรไทยเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับวิศวกรต่างชาติเนี่ยมากมายนะฮะปี สองศูนย์หนึ่งห้าเนี่ยนะฮะเราก็จะมีเอ่อ เอ อี ซี นะฮะ อาเซียน Economic เอ่อ Community เนี่ยนะฮะวิศวกรเนี่ยเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะฮะเราก็จะพบว่าจะมีวิศวกรจากสิงคโปร์จากมาเลเซียจากฟิลิปปินส์เนี่ยนะซึ่งพวกนี้เขาพูดเก่งกว่าเราเข้ามาทำงานกับเรานะฮะแล้วเราจะสู้กับเขาได้ยังไงนะฮะภาษาเราก็ยังไม่ดีการสื่อสารเราก็ยังไม่ไม่พร้อมนะฮะเวลาเรา บางอย่างที่เรารู้เนี่ยเราก็ยังสื่อสารกับชาวบ้านธรรมดาไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มนายทุนต่างๆเนี่ยเขาจะเอาพวกวิศวกรเหล่านี้ที่คุยกับเขารู้เรื่องมากกว่าเนี่ยเข้ามา ผมว่าเราต้องเตรียมพร้อมนะฮะที่จะไปถึงจุดนั้นเรามีเวลาแค่สองปีนะครับ นะฮะวิศวกรเนี่ยเอ่อเราไม่ใช่ว่า สมัยก่อนเราทำแค่ตึกแถวเราทำแค่ไอ้ไอ้ซ่อมเล็กๆน้อยๆ นะฮะวิศวกรไทยพอใจที่จะทำแค่นั้นหรือเปล่าแล้วก็งานใหญ่นะฮะงานที่มีการลงทุนเยอะเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นของต่างชาติไปหมดเนี่ยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ไอ้เรื่องเกี่ยวกับ ความรู้ในการสื่อสารการกล้าแสดงออกนะฮะการใช้ความคิดนะฮะมากกว่าที่จะเป็นผู้ตามเนี่ยนะฮะผมว่าเราจะต้องเริ่มคิดกันละ แล้วก็แล้วก็อันเนี้ย วิศวกรไทยเนี่ยนะฮะคือในฐานะที่ ผมผ่านโลกมาเยอะแล้วเนี่ยนะฮะเราเราก็จะต้องช่วยรุ่นหลังๆเนี่ยขึ้นมานะครับ ยังมีเวลาสองปีนะฮะก็ก็คิดว่า เราน่าจะเตรียมตัวให้พร้อม